เมนเนี่ยงามยามดีกัแม่ได้ตั้งเสาเห็ดหันไยเครเื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วสบายดีพี่น้องบ่าจะทูิสุคนกาสบายดีเด้อสบายดีอากาศหน่าน้ำเริ่มหนาวเลไพี่น้องทางบ้านกันแดดแปดเก้าโมงกันแดดแดดกัเรียบเรียกเลยก,กัมือในแม่ ตั้งเสาพี่น้องตั้งเสาเพี่หันไข้เครื่องกแมนตั้งขึ้นแล้วเรียบร้อยเลยแต่วังเสาหนีจะไม่บริถ่ายได้พี่น้องวุ่นมนือเสานี้วุ่นก็นเลยบริถ่ายนะบลากุ้งก่อนสบายดีสบายดีพี่น้องพักท้ายสบายดีวันนี้พากันตั้งเสาเพ็่หันไปเลยตั้งต่เสาเด้เลยเจ็ดโมงเกลือเนาะ เจ็ดโมงก,กว่าแน่นแต่ว่าตอนนั้นซูลุมุนพ่นลังเลยสุลมุนก็เลยบริถ่ายพ,พี่น้องเอากระเพราเห็ดแต่เศร้าเลยเอาเลยเอายามพี่น้องเมืองานยานดีเลยตั้งแต่เศ้ามาตะไครกาได้ให้ไอซสมิงมาซอยนั่ไปหาคนเศร้านี่สบายดีสบายดีด้วยกับอเอ อ้ายู่ในบ้านนี่แหละอ้ายบวกุ้งเดินลูกลุงลูกลูกหวานนอนลายคนละชุูกอยู่ดีดอกหวานไม่ได้วกุ้งนี่แหละคุนมาซอยเหมือนกับละกาลุงไอสวิงไอสวิงนั่มพี่น้องละมื่อเช้านี้พอนั่แต่ว่าแปดโมงเลยเพิ่นไปเวียกพี่น้องไปร่วมพุทธีสีข้นละกามี่น้องแซ่นั่มโลกั้งละกาสวิงกับ ดนซอยยอจะเป็นน้ำแต่กะอนองอนุนไปน้ำพี่น้องสบายดีอันสุกไอ้กระมานแต่แต่เศร้าวันแล้วพี่น้องแต่หกโมงวันแรงมากอะมือดีมือนี้ไปเบิ่งวานวานในไปเบิ่งน้ำยาทานเด้อมือนี้แหละเป็นมือดีก็เลย เอาเลยกะเกี่ยมละกายเหม็นตั้งเสาขึ้นเลยพี่น้องกะตั้งกับมืออ่อนย่ำเนาะงานกะสิบัใหญ่ปันได้พี่นอ้องก็พอดีนีานน,น้อยๆ้อยคอยเอามาก่อนพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งไกลๆนํากัน,นสิประมาณน,นี้แหละเหม็นตั้ง,งข,าาข,ข,ขึ้นกะรลังคากะสิเฮ็ดคล้ายๆคือเดียวกับเพื่อนชาวมิ้งอะไรพี่น้องเห็นจง,งโมเดิร์น แต่เฮาเฮากระเห็ดเห็ดบริสูงก้านแดดต่ำๆพรดีหนาทางแปะหนาทางเลยทางเล็กเก่าพี่น้องด้านหน้าก็จะเป็นเพืนผักพอดีเหมาะเลยเมีเ้กแ็แล้วาสนใจก็เอาสำนันบอกว่าอ้ารสมิงเพิ่นก็นมีเวียกคือกันพี่น้อง เพราะว่าส่วงนี้ฮันคือปูกรญยาเพิ่นก็นเฮ็ดหน้าแซงอยู่กันพี่น้องเฮาก็ญาติเวลาเอาช่วยๆจังหน่อยเพิ่นก็นะนาสิได้กลับแล้วเพิ่นก็นเฮ็ดหน้าแซงสิไปเฮ็ดละกัวแต่งอเมืองยามได้จำนี้ก็ถือว่าดีเติบแล้วเนาะพี่น้อง <c oughs> นี่หันเอาแบบกระแมนจำมิมมงบมอกรุบดึงออกแบบเอง โมสูงโมต่ำเนาะโมดียังยังสีหาดินมาทมสกพี่้องมันมันลุกแห้งได้ดินหาดินมาทมสีก่ากูมันกบไม่พี่้อง ไม่สิแปดติดเสือ,เ,อเดย์ยมาฮ่ได้กดกดอองนิดหนึ่งเอาสะใส่เป็นใหม่กลมกับพุดีอเอาไปแมนเฮดพิธีแล้ววันเราพี่น้องกงฟาโจาพาวานหละกะ้หละกะละก็มัดมัดเซ้าหล้กก็ตังไปเลย อยู่กับอ้าวเด้พี่น้องแม่ก็พอเห็ดเกี่ยวกิ่น้องก็เลยให้พันอยู่กับอ้าวพันกระติดเด้ถามหาตลอดสักผาบ้าน้อน้องนนสบายดีสบายดีน้องสบายดีลูกสบายดีลูกสบาย,<น>บายดีลุงป้าลูกนนทุจ้าทุจ้านนแล้ว โอ้ไผายบุกแค้นรุดบ้าเมื่อวานนี้ให้ยาทานบุกแค้นให้คนจะน้อยแล้วเวียก,ก็จะพี่ภาเข้าไปเล่นใน,นแม<ร>่บเบสจะพุกทำไมนะป็นขนาดฝันเครื่องน้ำอ้าวเด้พี่น้องอยู่น้ำอ้าวก่อนเด้อมาเห็ดเวียก,กันเดอน้อสบายดีสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง นี่กำลังเหวี่ยงดีจ้าพี่น้องกำลังกบใหม่พอดีพาไปหาน้องอนุนมีพี่น้องเป็นจมมาอยู่่คิดถอน้องอันนู้นจะโจงนี้กาข้าวเวียกพี่น้องยุ่งๆหลายอย่างก็เลยเลยบ่่คอยได้ถ่ายคลิปพี่น้องบรรยากาศกันหนาวแห้งมือเศร้านี่พี่น้องเป็นจังได้ไลมงไล่บอนพี่น้องเป็นจังได้สภาพอากาศ กาดูแลตัวเองเนี่ยเดินพี่น้องเดินทางไปได้ก็ขอให้ปลอดภัยเนะาะช่วงนี้มันการอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดพี่น้องมันนอน่นอนหน,นาวย่านละย่างพี่น้องย่านโรคโควิดแนอ่อากาศก็เปลี่ยนแปลงตลอดเนาะมีแม่ทั้งด้านหน้าหันจ้าพี่น้องพอดีพอปัญหาก็มาจะร่วม บะไรก็ยังสีปั๊บแป้งทางนาบ้านดูพี่น้องแป้งหัวต้นไม้มันยังสีเอาดินมาทมอีกเพราะว่ามันรุกนี่ก็เพื่อสิคุดคุ้มได้กะประมาณมื่หนึ่งสองมือนดูพี่น้องมาปูนบนคุดมื่อหนึ่งสองมือยจังสิแล้วเพราะว่ามันเป็นดินเก่าหินลายเอาตะกี้กับยังเป็นคุ้มเป็นนองอยู่เับ่คนเอาดินมาทม สีแป้งแป้งมงคองทางไร้น้ำไม่ได้พี่น้องแล้วก็สีเห็ดคว้าขามเป็นควใหม่ก่อนเจเป็นควใหม่เพราะว่ามงนี้กิเป็นนาหา่านเด็ดเห็ดควใหม่เวลาคนขีลรถขามโดยยางมาสืบเครื่องเฮาจังสบาย ตงโมเดิร์นพี่น้องตวัดมันมันจะแปลกตรงว่าเขาใส่ใหม่เส้นทางทางงานประมาณสักสามสี่เซนปกติเป็นกะจีมุงลังคาออกใหม่เนาะแต่นี่ชิบุลิใส่พี่น้อง ตามหูพีเคยได้ให้พี่น้องเบิ่งน่ะแหละประมาณนั้นพี่น้องไอ้ขอเป็นมาไต่รวมพอสบายดีดรวมแล้วล,ละพอรวมแล้วละวไายเนาะขอพนไปร่วมเรื่องกันเหตุน้าแซงไรพี่น้องทั้งบ้านกระไรคนบนเกติก,กันพี่น้องเหตุนาปีแน่น้าแซงแน่ ในขึ้นมืดใน,นกามืดเกินขนาดจะได้มุ้งเลยนะพี่น้องด้านนอ,เอกเฮ็ดเวีจัยด้านในก็รับเลยพี่น้อง <c oughs> โอ้นอนนอนเลยดินอนหับแล้วมันอากาศกับมันแบบมันเย็นพี่น้องอากาศกับพอดีนอนนาะปกติน้องนุ่นเพิ่นสิบ่ค่อยนอนแต่เช้าวเลยม้อน,นี้นอนแต่เช้า ปกติกับคนนอนันมือละเทือแต่เมื่อเนี้ยอากาศมันดีเลยมันเหมาะกับการนอนตกเลยนอนอ่ะแต่เทือ่ดี๋ยวจะเข้าบ้านห่านยาวแหละแต่เมื่อเนี้ยนอนคนกระต่นแต่เศร้าเด้ม right. ื่อเศร้านี่ห้าหกโมงคนกระต่นแหละตื่นมาเห็ดเวียกตื่นมาปวด่น้อนคนดื่อรับแม่ ใหญ่เป็นผูบาวเลยเดยนน้น้องอันนนมันลมไม่น้องผมสวิงกันจนว้าลมแหง้งเดี๋ยวผมก็จะมาปไปยมาเลยนี่ งหนบ่อยปะเหนื่อยเนาะย็นนะนะเป็นแตได้เสนาวกนเดียเป็นแต่ได้เสนาวหานเขางามอยู่พี่น้องกาตั้งมือเศร้านี่ประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะเจ็ดโมงป้ายพอดีไปเบิ่งเลิกเบิ่งยามเป็นมือนีเป็นมือยามมืองามยามดีก็เลยพากันเห็นเลยกาดินนี่ก็เป็นดินดินที่พ่อได้พี่น้องมันเป็นดินปลากุ้งนะม่นเปนดินปลากุ้งดินสันเดีนดินที่พ่อดินยี่พอแม่พอดีข้างหน้าข้างหน้าบ้านนั้นมันเป็น เป้าว่างนะนะประเทศยังพอดีรถเวียดเข้ามาจอดปะสะทายเฉยเนาะเขาก็เลยว่าเอ้าพี่พ่อให้พุ้งหานให้พุ้งหานแขกเกลือกอยู่นี่เลงว่ามีประโยชน์เนาะอย่กว่าปะให้รถเวียดเขาจอดทิ่มเฉยเนาะประเทศยังบ่เลยพี่พ่อให้มาพุ้งหานแขกเกลือกเขาก็เวลาเวียดยังจอดรถจะลากยังได้ขายเนาะมีประโยชน์เนาะใกล้กับพันเวียดเลยพี่น้องได้ลูกเราจะง่ายมาซอยพี่พ่อพากันสามสี่คนเขาไา้กันเลย ขยโยห่นเาะใบใหญ่คือเล็กน้อยเนาะเล็กบ่น้อยไปสห้องมันเนาะบกกุ้งเขาเสียสองห้องแหละเลยใ้ต่อวันนี้เาจะคันห้องหกคนเนาะหกคนี่ต้องได้ขันห้องไว้เครื่องไ้อเนาะความยาวทองเเนี่เมันดห่เามีแพนว่าสี่มุ้ง เอ้ยแอมพาทแทบได้พี่น้องมีแพนไวซสิแอมพาทแทบเสีเย็ดเป็นช่องห้องด้านขางบุญช<แ>ีเห็ดเป็นมงแบบนั<แ>่งกินกับเขา่าโต๊ะสองโต๊ะด้านห้องหนึ่งกีกห้องเรื่องกับเห็ดเป็นบอนเห็ดกับเขา่าบางเต๋อสิได้แอมเห็ดเป็นห้องนะพี่น้องไหวเครื่องไหวคล้องกับญาตแน่บางเต๋อสิได้นอนเผาก็มีได้พี่น้องญาตพี่น้อง สีมุงควาแถบลมกับบกุงเลยสีแอมทั้งนาไขาต่ตำโบไข่นำไข่ละลายยางอะไรพี่น้องแต่เขาก็เริ่มต้นขขยเล็กๆหน่อยไปก่อนแต่หน่อยห้าล้ายเนาะเขายัางบูว่าจะได้ขายดีหรือบอนะพี่น้องแกคอยเห็ดไปเจอละหน่อย น้อนนุ่นกลับอยู่ในไปเลยพี่น้องเพป็นอยู่กับอาวเปิน้นแม่เลยได้ออกมาสวยเวียะเมื่อนี้ก็แล้วว่าอยดอกหันเอ,เา,า,อหา,หนามันกับใบใหญ่เด้หันหน้อยๆนะพี่น้องพูดดีน่ารักเนาะหันกับพุดดิเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วละพี่น้องพูดดีผักเทียงกับเห็ดโซ อ้ไอ้นองกินพี่น้องมีตามอาหุงมื้อนี้มีนูเฮา้วกาอบแบ่พี่น้องซุมพักมาเด้อพี่น้องมากินเข่าเทียงน้ำกันจ้าพี่น้องอาหารบานเฮาแสบแบน้ำกันมามาพี่น้องกินเข่าน้ำกันจ้าผักเทียงแล้วพี่น้องมามาพี่น้องกินข่าหลายคนจังแ่บตอนแรกเราจงเห็ดหม่เจ้าชิมเมื่ออะไรบ่ไอซุกเมื่ออะไรบ่ ไอ้จะมีปนซิเมอร์เวียกแล้วพี่น้องเห็ดนาแซงจอนไหนจงซิเมอร์ทรงบนไฮบนกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนกับพืนที่ตอนแรงกับรุ่งบนกะซิมาซอยน้ำพี่น้องตอนแรงก็เห็ดบัร้ายดอกมีแต่มะอื่นมือน <relationships> ี่ขันทันกันหนาเฉดยมุงเลย สบายดีสบายดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องนั่งนันนั่งมามีาพ่น้่น้ินเก่าฮ่าฮ่าั่นฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่ติ่าฮ่า่าฮ่าฮ่าิ่าฮ่าฮกาฮ่าฮ่าาก่น้่าน้าฮ่าฮ่าฮ่า่าต่เว่าฮ่าฮ่่าฮ่าาฮ่าฮ่าฮ่มา่เาน่ี่ัก่่ สิบสี่วันเดือนยุดนะสิบสองวันที่เก้าเดือนสิบสองสิบสี่วัน้องไปน้องวันนี้ทำมีคนติดเลยอยบัไดคลายเครื่องยังแล้วแบนี้ติดเพื่อเพื่อกันติดแห้งไอ้สิเรกดาวอยู่แ้บนี้แล้วนุ่นแล้วเจ้าเงินออเงินออกอนุนนวันน้ออกแส้แซงแล้วนี้แม่แม่เเห็ดหัวน่าแสงเลยนน้องไหมพอดีมีโอกาส ออกหน้าเลยพี่น้องจ้ามาแม่มาขอบใจเด้อขอบใจเด้อเอามากะทินในแม่พี่น้องน้องนนท์บอกเลขบ่าตัวอะไรเมื่อวานนี่บอกปรถึกซ้ำเอาพี่น้องคลิปนี้ซอมิงขอลาไปก่อนเ้ยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้ยพี่น้องที่เข้ามาติดตามเับชมพี่น้องกา สี่ผักพรแล้วก็ไปกินเขาก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหนาเด้อฝากซ่องน้องสาวในเพี่องค่บซ่องน้องขงสวรรค์วนเรื่อพี่น้องน้อนนุ์นรัชนนนกจนก้าพี่น้อง